ไข่เจียวมาม่านะคะวันนี้โดย Mama_F ค่ะ ส่วนผสมของเราก็มีแค่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแต่ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ มาม่ายำยำไวไว เอารสที่เราชอบเลยนะคะ แล้วก็ไข่ แล้วก็ต้นหอมหรือผัก อันนี้เราจะไม่ใส่ผักนะคะ เอาแค่ต้นหอมโรยหน้านิดหน่อยค่ะ ตัดซองบะหมี่เทใส่ชามใส่น้ำร้อนแล้วก็หาอะไรมาปิดฝาทิ้งเอาไว้สักครู่นะคะ ประมาณสามนาที เปิดมาเช็คดูนะคะ ว่าเส้นเรานิ่มได้ที่หรือยัง ไม่ต้องให้ เส้นอืดมากนะคะ พอเส้นนุ่มๆแล้วเราก็เทน้ำร้อนออก แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ ตัดซองเครื่องปรุงใส่ เครื่องปรุงนี่เราจะใส่ทั้ง ทั้งซองที่เป็นน้ำมัน แล้วก็ที่เป็นผงปรุงนะคะ ส่วนพริกนี่แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ใครชอบก็ใส่ไปด้วย ถ้าใคร ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่เราจะไม่ใส่นะคะ แล้วก็ตีให้เข้ากัน พอเครื่องปรุงเข้ากันดีแล้วเราก็จะใส่ไข่ เราเตรียมไว้สามฟอง แต่ลองดูนะคะ ว่าจะใช้กี่ฟองนี่สองฟองก็น่าจะ พอตีแล้ว เส้นกับไข่ พอดีกันเราก็ ใช้แค่สองฟองก็พอค่ะ เราก็ตีให้ให้ไข่แตกให้ไข่ ฟูขึ้นมานิดหน่อยนะคะ ให้เข้ากับเส้นดีค่ะ พอตีเข้ากันดีแล้วเราก็ พักเอาไว้ก่อน แล้วทีนี้เราก็ไปเตรียมกระทะของเรานะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันเปิดไฟ พอน้ำมันร้อน เราก็ใส่ไข่ลงไปแล้วก็เกลี่ยเกลี่ยให้ ทั่วๆกันแบบนี้นะคะ แล้วเราก็หมั่นที่จะเขย่าเขย่า ช่วงที่คอยไข่สุกนี่เราก็มาหั่นต้นหอม เพื่อที่จะเตรียมโรยด้านหน้านะคะ ก็หั่นเป็นเล็กๆๆต้นหอมนี่คือเราล้าง แล้วก็เช็ดให้แห้งเอาไว้ก่อนแล้วนะคะ เพื่อที่จะโรยข้างหน้าเพิ่มความสวยงามค่ะ เราก็มาดูไข่ของเรานะคะ ก็ ยังไม่ต้องกลับค่ะ ก็แค่ พลิกดูนิดหน่อย แล้วเราก็หมุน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 เพื่อไม่ให้ ไข่ติดกระทะ แต่นี่เป็นกระทะ เทฟลอนแบบนี้ก็จะ ไม่ติดกระทะนะคะ แล้วก็ มัน พลิกดูด้านล่างนะคะ ของเราได้ที่แล้วเราก็กลับอีกด้านหนึ่งค่ะ เอาด้านบนลงไปนะคะ แล้วก็ทำเหมือนกันนะคะก็หมั่น หมุนไปหมุนมา เพื่อที่ให้ไข่ของเราเหลืองโดยทั่วกันนะคะ อันนี้เราจะใช้น้ำมันน้อยนะคะในการทอด และก็ต้องใช้ไฟอ่อน ถ้าไฟแรงนี่ไข่ของเราด้านนอกจะไหม้ แล้วก็ด้านในจะไม่สุกค่ะ อันนี้ของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เราก็ตักใส่จานค่ะ สีสันกำลังดีเลยนะคะ เห็นไหมคะ เราใช้น้ำมันน้อยแล้วน้ำมันเราก็จะหมดกระทะพอดีค่ะ ไม่มีน้ำมันเหลือเลยค่ะ แล้วก็โรยต้นหอมนิดหน่อย แล้วก็จัดเสิร์ฟได้เลย ทานกับซอสมะเขือเทศ ซอสพริก หรือโชยุตามชอบใจเลยนะคะ เป็นไงบ้างคะ เมนูง่ายๆของเรา สำหรับเด็กอยู่หอหรือแม่บ้านที่จะทำให้ลูกๆทานนะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เราด้วยนะคะ